ขอให้พี่ปี่ สวยวันสวยคืนอย่างนี้ตลอดแล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้นเนาะแล้วก็เป็นที่รักของน้องๆนะครับทุกๆคนตลอดไปน่ารักน่ารักอย่างนี้ ตลอดไปนะครับ
ค่ะ Happy Birthday นะคะพี่ปี่ครบรอบ 18 ปีแล้วนะคะ ก็ขอให้สวยๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้รู้จักกับพี่ปี่เพราะว่าปี่เป็นคนน่ารักมาก แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยมาร่วมงานพี่ปี่เยอะแยะเลยนะคะ ก็ขอให้เป็นพี่สาวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ก็ยังไงปีนี้ขอให้พี่ปี่เนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีแฟนหล่อๆนะคะสุขสันต์วันเกิดพี่ปี่สวัสดีค่ะ
โอเค พี่ปี่ Happy Birthday นะคะ ขอให้พี่ปี่มีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง พี่ปี่มีความสุขอยู่แล้ว แต่ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป ยังไงเราก็อยู่ด้วยกันทุกๆปีอย่างนี้ตลอดค่ะ 70 แล้วก็ยังกรีดตาแล้วก็ทาปากแดงค่ะ Happy Birthday
Happy Birthday ค่ะปี่
ขอให้สุข
ภาพแข็งแรง
ก็ขอให้แบบสาวสวยเป็น 2,000 ปีแบบนี้นะคะ ต่อไปนานๆ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับสาวๆทุกคนนะคะ
ขอให้พี่ปี่เป็น my queen สวยๆ แล้วก็รวยๆเฮงๆ ตลอดไปค่ะ
ขอให้สุขภาพดีนะคะ รวยล้นฟ้าสุดขีดนะคะ มีแฟนหล่อๆ หลายๆ คนอันนี้เนาะ
ก็ขอให้พี่ปี่สวยรวยเฮงตลอดปีตลอดไปจ้า
ขอให้พี่ปี่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ปีหน้าขอให้จัดที่ Impact นะคะ
ก็ขอให้พี่ปี่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นพี่สาวที่น่ารักของน้องๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
ครับก็ขออวยพรให้คุณปี่มีความสุขมากๆนะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็แบบว่าให้ร่างกาย นะแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเจอกันขอให้ party มัน dress code แบบขอให้หนักกว่านี้นะพวกเราเตรียมพร้อมให้ดีกว่านี้แล้วสนุกกันนะครับ
Happy birthday, bhee. I wish you all the best.
Wish you all the best ครับ
ปี่แกกับฉันนะไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอให้แกมีความสุข happy บราวนี่
Hush for a moment. This is for you. I wanna let you know how much I care. I wish you all the very best. May all your wishes come true. And I mean it from the bottom of my heart. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, birthday to you, you, yeah.
คืออยากจะบอกทุกคนจริงๆค่ะว่าขอบคุณมากๆที่มาวันนี้นะคะ วันนี้
I love you พี่ปี่
เป็นเหมือนวันเกิดใหม่จริงๆเพราะว่า วันที่เรากลับมาเดิมได้เป็นอะไรที่แบบ Amazing จริงๆนะคะตั้งแต่ที่ป่วยมาคือทุกคนแบบมีน้ำใจมากแล้วทำให้เรารู้ว่ามีคนที่รักเรามากขนาดนี้ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนรักคนนี้ด้วยค่ะ
Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, birthday to you, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, birthday to you, yeah.